สวัสดีครับมาดูผลของจีนนะครับ วันวันจันทร์นะครับ นะครับ เป็นชุดสอง สองตัวบนนะครับรูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ จีนรอบเช้ารอบบ่ายนะครับ จีนนี่ผมบอกนะครับว่าแบบจำลองที่หกนะครับ นะครับ เข้าเข้าเลขที่สาม สาม สี่ เจ็ดนะครับสี่ เจ็ดนะครับ บวกขึ้นบวกขึ้น ยี่สิบสี่ ตัวคือถึง ถึง เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ถอยลง ยี่สิบสี่ ตัวคือถึงยี่ ยี่สิบสาม นะครับ รอบแรกรอบเช้านี่จีน รอบเช้านี่คือ สามหกหก ข้างบนครับ จะถูก สามตัวบนด้วยนะครับ สาม สี่ สาม หก หก ครับ ไม่ได้ยกเมฆมา ท่านใดไปดูคลิปจะเห็นนะครับ สามหกหก นะครับ หรือที่ผมฟันให้คืออันแบบจะลองที่หก ที่หกนะครับ สาม สี่ เจ็ด นี่คือถูกสามตัวบนนะครับ สี่สิบเก้า ตัวได้แปดร้อยนะครับ แต่ว่าสามตัวบนนี่คือผมต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้ถูกกันบ่อยๆนะครับ ต้องมีดวงนิดนึงครับ ส่วนรอบบ่ายออก สองสามหก ครับ ก็ยังยังเข้าอยู่นะครับ ก็คือ จีน จีนจะผิดน้อยที่สุดนะครับ นี่นะครับ จีนจะผิดน้อยที่สุดครับ ผมบอกไปแล้วครับ จีนจะผิดแค่สิบห้าวันครับ จากต้นปีนะครับ ต้นปีมีหนึ่งร้อยสิบสามวันที่ตลาดหุ้นจีนเปิดเปิดนะครับ เท่ากับถูก เก้าสิบแปด วันนะครับ จีน จีนจะถูกเยอะกว่านิเคอินะครับ นิเคอิก็ถูก นิเคอิถูกอยู่ประมาณ เก้าสิบ วันนะครับ จีนจะถูกเยอะกว่าประมาณ แปดเก้า วันได้นะครับ นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูแนวทางของ ของจีนอีกทีหนึ่งนะครับ